ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาทำปลาทอดกินกันนะคะนี่ก็น้ำจิ้มค่ะดูสิคะ
ไปเราไปกันเลย ปลาทอดของแม่นะคะ แลดูดำๆเกรียมๆไม่ไหม้เนาะ
ทำน้ำจิ้มปลานึ่งจ้ะ
โบก็เป็นคนรอกิน
ดูสิคะ ตำตรงนี้นะคะ
<laughs> ว้าวไหนชิมน้ำจิ้มแม่หน่อยเดี๋ยวเราไปดูปลากัน โอ้อันนี้ก็คือ ปลาทอดของอีแม่นะคะ แม่น่าจะกินได้แล้วกันอย่างเอ็นเนี่ยมาพอเหรอ
โอ้สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ
จ้ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ปลาทอดของแม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่
อันนี้ก็น้ำจิ้มนะคะทุกคนทำเองนะคะดูสิคะ
ทำเองเลยค่ะไปกินเลย อันนี้ก็กระเจี๊ยบนะคะ ที่เราซื้อมามันลดราคานะทุกคน เราก็เลยซื้อมาได้เนาะ อืม อร่อย น่ากินลองไหม
อืม
เหมือนมันแบบ สีมันไม่ค่อยสวยเนาะแล้วเขาก็เลยเอามาขายลดราคา อันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบบาท เยอะมาก
แม่เอาทิชชู่ให้กึ่งใบนะ
ได้เอากระดาษทิชชู่ไม่เอาครึ่งใบนะคะ เพราะว่า ทิชชู่แผ่นใหญ่อะแบ่งคนละครึ่งประหยัด <laughs> อันนี้เราประหยัดออกสื่อเฉยๆจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือย ลองมาไหม
อืม
ลำอยู่เนาะแต่อันนี้มันแห้งไปหน่อย ตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ปิ้นมันไง
น้ำจิ้มนี่เผ็ดขนาด
แม่ทำเองอะ <laughs> ทำเองเผ็ดเอง
นี่ค่ะทุกคน
แม่ไปลืมกระถางผักชีเข้ามาด้วย
จ้ะ
เพราะว่า เดี๋ยวกลัวฝนมันจะตกนะคะ งั้นก็เดี๋ยวเราลงอันนี้ดีกว่า เพราะไม่ผักชีไว้อย่างเนาะ พอต้นนี้สายเขาได้มีผักชีมากิน อืมกินเอี้ย ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมแค่นี้ก็อิ่มแล้ว แต่เผ็ดอ่ะ อร่อยดีเพราะว่าบัวชอบกินเผ็ดมาก ง่ายๆแต่อร่อย
ทำเองเผ็ดเองค่ะ เผ็ดมาก
ส่วนปลานี่เราก็ซื้อมาตัวหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็แบ่งไว้กินสองรอบ กินรอบหัวแล้วก็กินรอบหาง เนาะ พอหางก็ยังอยู่ในหม้อทอดอยู่นะคะ เสียงดังว่อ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 อันนี้คือเสียงทอดปลาของเราเอง โอเคค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ